วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า calibarn งานจีนนะครับ เรามาดูกันว่าแผงข้างในเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้ผมสั่งมาจากจีนเลย เฮ้ย มี manual ให้มาด้วย แต่มันก็ต้องให้มาแล้วทำไมมันเล่มเล็ก แต่ว่ามันเล่มเล็กมากเลยนะ เอาล่ะ แกะดูข้างในเลยดีกว่า มีเศษพลาสติกอะไรด้วย เนื้อพลาสติกก็ดูจะมันๆมาก น่าจะมันๆมากกว่าตัวของตัวแท้นะฮะ แต่สีขาวก็คือไม่ได้แย่นะครับ แต่ก็มีพวกขี้พลาสติก แต่ขี้พลาสติกไม่ได้ติดอยู่กับตัวชิ้นงานนะ ติดอยู่กับตัวแผง runner มากกว่า detail ก็ อาจจะตื้นกว่าของแท้ อันนี้อะไร beam saber งอไปแล้ว โอ้ยแต่ beam saber คือพลาสติกนิ่มมากเลย สีแดงก็ มันไม่ออกเชิงแดงอะมันเหมือนส้ม ส้มเข้มๆ ส่วนสีเหลืองก็คือเหลืองดีครับ สีเทาก็ โอเค ถือว่าใช้ได้ สีเขียวก็เป็นสีเขียวออกสีเขียวอ่อนๆ เอ๊ะ เหมือนมีอะไรหลุดหายไปจากแผง อ๋อ อยู่นี่ ตกใจนึกว่าหลุดหายอีกแล้ว ต้องดูให้ดีแล้วสิ อ่ะ เอ๊ะ หลุดอีกแล้ว ทำไมหลุดจากแผงเยอะจังเลยอะ สงสัยคนส่งส่งด้วยลำแข้งแน่เลย อันนี้ก็สีเทา เอ๊ะ โอ้ โห เกือบไปแล้วนะเนี่ย น้องหลุดมาจากแผง แล้วทำไมน้องหลุดออกมาเยอะกันจังเลย แต่ detail ก็ถือว่าน่าจะพอจะตัดเส้นได้นะครับ ไม่ได้ถึงกับตื้นจนตัดเส้นไม่ได้ โอเค แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวด้วย แต่สีขาวก็ โอเคอยู่ไม่ได้แย่ ตัวเขาและ Permet Score อันนี้ก็คือทำมาให้ ก็สวยในแบบจีนๆนะฮะ สวยแบบจีนๆ ส่วนผ้าใสก็ มันก็ยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่อ่ะ มันออกขุ่นๆด้วยซ้ำ แล้วก็นี่สติกเกอร์ แล้วก็ฐาน แต่เสียดายอ่ะ เอามาเล่นกับตัวนี้ สติกเกอร์ ความรู้สึกนี้มัน บางกว่ากระดาษทิชชู่อีกทุกคน โอเค ชะตากรรมของเจ้าตัวนี้จะรุ่งหรือจะรอด มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันตอนต่อเสร็จอีกทีหนึ่งไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ